เสียงสิวก็เฮินเนื้อกับ ขอเสียงปรบมือ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง baanfai channel ครับวันนี้พาท่านมาแดนดินถิ่นไทยลื้อบ้านหาดบ้าย ริมฝั่งโขงชายแดนไทยลาวที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับ วันนี้มาทำบุญงานจุลกฐินถิ่นไทยลื้อนะครับ ซึ่งที่นี่บ้านหาดบ้าย ชุมชนไทยลื้อ ชุมชนโอทอป ชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวและที่นี่คือ ตำนานของแหล่งผ้าทอไทยลื้อที่มีความงดงามครับ บ้านหาดบ้ายวันนี้ครับ มีโอกาสมาทำบุญงานกฐิน จุลกฐินนะครับ ซึ่งงานจุลกฐินนั้นนะครับ ถือว่า เป็นงานกฐินที่เร่งรีบนะครับ ซึ่งทุกๆปีนะครับภายใน 1 เดือนหลังจากการออกพรรษาแล้วนะครับ พี่น้องชาวหาดบ้ายก็จะมีงานจุลกฐินนะครับ ซึ่งเป็นการจัดทำกฐินนะครับ ที่ต้องทำผ้าไตรเตรียมไตรจีวร นะครับ เพื่อที่จะเป็นผ้ากฐิน เริ่มตั้งแต่การนำฝ้ายนะครับ มาปั่นมากรองเป็นเส้นด้าย แล้วก็ต้องทอผ้าเป็นผืนนะครับ ตัดเย็บย้อมสีนะครับ ตลอดจนนะครับ ให้ทันการทอดถวายในวันนั้นนะครับ ซึ่งที่บ้านหาดบ้ายวันนี้นะครับ พี่น้องชาว ไทยลื้อนะครับ ถือเป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่บ้านหาดบ้ายนะครับ ก็ได้ร่วมกันจัดทำงานจุลกฐินนะครับ ซึ่งในงานดังกล่าวนะครับ ก็ได้แลมองเห็นขนบธรรมเนียมประเพณีอันงดงาม ของงาน จุลกฐินในปีนี้นะครับ ซึ่งงานดังกล่าว นอกจากงานบุญแล้วนะครับ ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ เป็นการแสดงออกถึงวัฒนธรรมนะครับ ที่ดีงามของพี่น้องชนเผ่าไทยลื้อนะครับ มีการออกร้านอาหารนะครับ ซึ่งก็เป็นอาหารของ กลุ่มชนชาติพันธุ์ไทยลื้อของเรานะครับ ก็มีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น น้ำพริกน้ำผักนะครับ ข้าวแคบนะครับ ข้าวซอยน้อยนะครับ ข้าวควบนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอาหารเก่าอาหารแก่ของที่นี่นะครับ ซึ่งมีทั้งจำหน่ายสินค้า และการแสดงอีกมากมายนะครับ ซึ่งทุกๆปีนะครับหลังจากการออกพรรษาแล้วนะครับ ก็จะเป็น เทศกาลงานบุญทอดกฐินนะครับ ซึ่งพี่น้องชาวไทยลื้อหาดบ้ายก็ต้องมีการเตรียมการ กันอย่างคึกคักเลยนะครับ ถือว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีของพี่น้อง ที่หาดบ้ายของเรานะครับ ซึ่งก็ ทุกๆคนนะครับที่มาร่วมงานบุญนี้ก็มีความตื่นเต้นยินดีเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ากฐินที่จัด ในปีนี้นะครับก็ต้องเตรียม ดอกฝ้ายกันนะครับปั่นฝ้ายกันทั้งคืนเลยนะครับ
โพยอดแอ เออโพยอด
จนถึงรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งนะก็จะมีการถวาย
ถูก
ผ้ากฐินที่วัดแห่งนี้นะครับ
ต้องถูกต้อง
ซึ่งในปีนี้นะครับซึ่งก็ตรงกับวันที่ 9 นะครับ
อันนี้นี่สาธิตเนาะ
พฤศจิกายน 2567 นะครับซึ่งก็ถือว่างานปีนี้
เขาโขบลงเขาโขบลง
จัดได้ยิ่งใหญ่นะครับ สมกับเป็นแหล่ง ชุมชนแล้วก็แหล่งวัฒนธรรมนะครับ แหล่งท่องเที่ยวนะครับซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้นอกจากจะเป็นหมู่บ้านของ ชนชาติพันธุ์ไทยลื้อแล้วครับหมู่บ้านแห่งนี้ยังรักษา ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามที่สืบทอด กันมาแต่โบราณกาลแล้วนะครับก็คือการ ใส่ชุดไทยลื้อนะครับซึ่งก็จะเป็นใส่ผ้าถุงหรือผ้าสิ้นนะครับที่ถักทอในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับแล้วก็เสื้อที่ตัดเย็บ เป็นผ้าไทยลื้อนะครับส่วน ผู้หญิงก็อย่าคาด ผมหรือคาดหัวเรียกว่าคาดหัวนะครับคนไทยลื้อว่าคาดหัว ด้วยผ้าขาวนะครับก็ถือว่าที่นี่มีเอกลักษณ์การแต่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งผ้าถุงแต่ละผืนนั้นนะครับต้องใช้เวลาในการถักทอที่ค่อนข้างนานนะครับ หนึ่งผืนเนี่ยต้องใช้เวลาการถักทอเป็นเดือนเลยนะครับ ผ้าทอไทยลื้อหาดบ้ายนั้นเป็นผ้าทอที่มีชื่อเสียงนะครับ ขจรกระจายไปทั่วประเทศเลยนะครับ นอกจาก งานแสดงนิทรรศการงาน
นะครับและช่วงระหว่างนี้ครับขอความกรุณา
เกี่ยวกับงานผ้าทอแล้วก็ยังมีการแสดงของ
แม่บ้านชาวบ้านครับหาดบ้าน
วัฒนธรรมต่างๆนะครับ
จัดเตรียมโต๊ะ
ที่เป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวไทยลื้อนะครับ
รับรองสำหรับแขกผู้มีเกียรตินะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการแสดงของดนตรีพื้นเมืองนะครับ การขับลำต่างๆที่เป็นของ ชนชาติพันธุ์ที่นี่นะครับ ซึ่งใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวที่บ้านหาดบ้ายแล้วนะครับ ก็เป็นหมู่บ้าน สุดท้ายนะครับซึ่งเป็นเขตรอยต่อของ อำเภอเชียงแสนแล้วนะครับซึ่งก็มี ริมฝั่งติด
สวยงามมากนะครับ
แม่น้ำโขงนะครับ
นี่ก็เป็น
ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นฝั่งสปป.
ลือ จากท้องถิ่นนะครับ
ลาวนะครับบ้านน้ำเกิง
หรือว่าเป็นพี่น้อง
ซึ่งก็เป็นถิ่นไทยลื้อเหมือนกันนะครับที่อยู่ฝั่งสปป.ลาวนะครับ พี่น้องทั้งสองฝั่งก็ข้ามไปข้ามมานะครับ ไปมาหาสู่กันนะครับ วัฒนธรรมที่นี่จึงถูกถ่ายทอดเชื่อมโยงมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะครับที่พี่น้องชาวหาดบ้ายกลุ่มชนชาติพันธุ์ไทยลื้อนะครับ ได้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม งดงามยิ่งนักครับสำหรับคืนนี้นะครับหากมีโอกาสแล้วก็มาเยี่ยมเยือนนะครับเพราะที่นี่ก็ยังมีโฮมสเตย์นะครับ ที่พักแล้วก็มีโปรแกรมการท่องเที่ยว ในหมู่บ้านอีกนะครับ สำหรับ นักท่องเที่ยวท่านไหนนะครับที่อยากจะมาท่องเที่ยวก็สามารถสั่งจองห้องพักนะครับ ริมฝั่งโขงชมบรรยากาศอันงดงาม มาชมวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่นะครับ ครับ ในโอกาสนี้ก็จะได้เรียนเชิญทุกๆ ท่านนะครับ ได้ชมบรรยากาศอันงดงามของค่ำคืนแห่งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามากดไลค์ กดติดตามที่ช่อง baanfai channel นะครับ ฝากทุกๆ ท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
แสงสิวก็เฮินเนื้อ
แม่บ้านหาดบ้ายหาดทรายทองอยู่ตางไหน สามารถชวนแขกตี้นั่งแต่ละจุดฟ้อนตวยได้นะเจ้า
มาเลยครับ ตอนนี้ เดินฟ้อนแข่งกับอันแม่บ้านสองบ้านเนอะ
สู่ฮักมาดอกไม้กองผาเมื่อเดือน 6 ยามฮ้อน นักกามาก่อนห้องปันนาจะดูสา เบาว่าห่อเลลือก็ยกห้องสังขาร
ขอเชิญครับ ขอเชิญท่านนายกอีกครั้งครับ ขอเชิญครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ตอนนี้ครับ ท่านนายกมาแล้ว ก็แม่หลวงมาลาก็มาแล้วนะครับ ท่านไหนสามารถเชิญแขกผู้มีเกียรติมาฟ้อนได้นะครับ ขอให้วันนี้นะครับ โอ้โห ฟ้อนทั้งคืนเลยเด้อ
นางมาขับเสียงหวานเอาไว้ใจปี้น้อง ขับพับตอนปี้น้องหื้อสาวอนใจ ไผป้อมันก็ฮักป้อสร้างยอง มาฮอดตองแจ้นมีหลายสำนานา มีตึงหญิงกับจายและบ่าวสาวตึงห่าง กูแตกต่างคำล้นนี่สอยดอกป้อมคอ งามป้อใจป้อคอและถูกตาเปิ้นเยอะ พ่องก็มาสุขใจ๋เสือลายห้อยและสอยยอดวันแข้ง หน้าบัดเดียววันนี้ ตามโบราณภาษาไทยฮับปีใหม่ ปีเก่าข้ามหมดแล้วและปีใหม่ซ้อนมา ไผเมืองหลายภาษา ก็
ขอเสียงปรบมือกับนางแบบนายแบบทุกๆ เมืองด้วยเจ้า
สวยงามมากนะครับ นี่ก็เป็นลื้อจากแต่ละถิ่นนะครับ ถือว่าเป็นพี่น้อง